อยุธยาแตกไหม
จากด้านนี้เลยค่ะถ่ายภาพได้เลยนะคะ
ดูกันเองนะครับอยุธยาแตกไหม
ทีมงานน่ารักมากนะคะ
ไม่คิดว่าอยุธยาจะแตกครับ
อ๋อพี่โอคะพี่โอขออนุญาตผู้จัดการถ่ายภาพกับนักแสดงนะคะ
ไม่คิดว่าอยุธยาจะแตก มาไม่ได้หมาย วันนี้โปรแกรมไม่ได้นัดหมายนะครับไม่คิดว่าอยุธยา จะเยอะขนาดนี้
ถ่ายภาพไหมคะกล้องเลยนะคะ
ถ่ายครับ
ถ่ายภาพเข้าไปได้นะคะ
ไม่ได้นัดหมายนะไม่คิดว่าอยุธยาจะเยอะขนาดนี้
ใครจะถ่ายภาพกับน้องเข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ ไปเลยครับใครจะถ่ายภาพกับอุ๋งอิ๋งนะบอสโจครับไปเลยฮะเข้าไปเลยครับ
ถ่ายได้นะคะ
รีบไปเลยฮะไปเลยไปถ่ายเลยครับ ไปขอถ่ายได้ไปตรงนี้ก็ถ่ายได้นะครับ
ถ่ายได้ไม่เป็นไร
ตรงไหนก็ถ่ายได้ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปสองที่แหละครับพ่อโจ
ได้ครับ พี่เน็กมาแล้วพี่เน็กมาแล้ว พี่เน็กมาแล้วพี่เพิ่งมา เอาเองลูกไปไปไหน
นอนหลับอยู่หรือ
เออนอนหลับ
เมื่อยเหรอ
นอนหลับ
โอ้
น้องก๊อฟถ่ายได้เลย แปลว่าอะไรครับพ่อ เว้นเว้น
ครับ
อะไรนอนนะ อ่ะเอากล้องครับเดี๋ยวกล้องกล้องมีชื่อ
พรุ่งนี้ไปบางพรุ่งนี้ไปบางพีก่อนใช่ไหม
มามามาไม่ ไหนพี่กระลอกพี่กระลอกกล้องมาพี่มาเมเจอร์มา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 พี่กระลอกมา
เห็นว่าไปบางพีก่อนแล้วไปไม่กลับบางนา
ยังไม่รู้เลยอาจจะเปลี่ยนเวลาแต่ว่าไปสองที่เนี่ย
ไม่กะไกลกว่าไหม
แต่ก็อยู่โซนเดียวกันนะ
เห็นว่าเห็นวันนั้นว่าจะไปบางไม่กะด้วย
ต้องดูคน
ไหนกล้องกล้องอยู่ไหน เดี๋ยวนี้กล้องซ้าย เอากล้องเมเจอร์ไปน่ะกล้องเพจไปน่ะ
ไม่คิดว่าอยุธยาจะแตกนะฮะ
ครับโอเคครับ
รอบสองรอบสองทุ่มรอบนี้ใช่ไหมคนดูรอบนี้นะ
ได้ค่ะ นักแสดงทุกท่านค่ะน้องขอถ่ายด้วยค่ะ พ่อพ่อขอเฟรมนะ อุ้งอิงอ่ะเอาแมมเอาแมม พ่อพ่อยาว หนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคค่ะ รบกวนอีกหนึ่งภาพค่ะ หนึ่งสองสาม
ไปเลยครับดาราขายอ้อมาอุ๋งอิ๋งก็มานะใครจะถ่ายรูปไปเลยครับ อุ๋งอิ๋งก็มานะอุ๋งอิ๋งมา เน็กนรพลมานี่ครับบอสโจมา หนังเรื่องขายอ้อถ่ายรูปได้นะครับ
ไปขอถ่ายภาพด้วยได้ไหมคะ
เรื่องขายอ้อครับ
กล้องออกมาเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ